สวัสดีครับ ผมผู้กำกับเปิ้ลครับ พบกันอีกครั้งทาง YouTube ช่องช่วยชาวบ้านต้านคนชั่วของผม สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อเตือนสติเพื่อนๆ โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ ไม่ให้หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ที่จะหลอกลวงเอาเงินเรานะครับ ก็คือเมื่อ สองสามวันก่อนนะครับ มี ผู้หญิงที่รู้จักทาง Facebook ทักทายผมเข้ามา บอกว่าเป็นเจ้าที่ของเว็บไซต์หาคู่นะครับ แนะนำผมว่าเขาสามารถหาคู่นอนให้ผมได้ฟรีนะครับ เพียงแต่ผมลงทะเบียนเท่านั้น เมื่อผมถามว่าของฟรียังมีในโลกอีกหรือ เขาก็บอกว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ ผมก็ลงทะเบียนไปก็กรอกข้อมูลเฉพาะชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ จากนั้นผู้หญิงก็โทรทักมาถามผมต่อว่า ผมมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดไหน เมื่อบอกไปนะครับ พักหนึ่ง ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ส่งรูปเข้ามา แนะนำว่านี่คือผู้หญิงที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ผมมีภูมิลำเนาอยู่ และผมกดเลือกรูปผู้หญิงขึ้นมาคนหนึ่ง พอผมเลือกรูปไปเสร็จ ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ทักผมมาอีกว่าให้ผมกดลิงก์ลิงก์หนึ่งที่เขาส่งผ่านมาให้นะครับ เพื่อรับเงิน สามสิบเก้า บาทฟรี นะครับ ผมก็กดเข้าไปที่ลิงก์นั้น พอเข้าไปลิงก์นั้นปุ๊บ มันไม่ใช่ลิงก์ปกติครับ มันเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับ แอปแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทำให้ผมเห็นทันทีว่าเขาเอาข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของผมเนี่ยพร้อมกับชื่อเสียงเรียงนามเข้าไปสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังได้ นั่นคือเทคนิคในการหลอกล่อเรา นะครับ ถ้าเราทำ ขั้นตอนอื่นๆต่อจากนี้ไป เสร็จเขาแน่นะครับ เขาจะต้องดูดเอาเงินในแอปเป๋าตังเราไปใช้แน่ๆ ผมก็เลยแกล้งตอบกลับไปว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อน นะครับ นี่คือเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมประสบมา ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ให้ได้รับทราบกันไว้ว่า มันมีเทคนิคการหลอกลวงเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับ ในปัจจุบัน ฝากไว้นะครับ อย่าหลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ของฟรีไม่มีในโลกครับ จำไว้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กันด้วยครับ ขอบคุณครับ